รถยนต์แตกต่างจากมนุษย์ตรงไหน เราคิด รถยนต์คิด เราหิว รถยนต์หิว เราใช้พลังงาน รถยนต์ใช้พลังงาน เราขับเคลื่อน รถยนต์ขับเคลื่อน เราต้องการความรัก รถยนต์ต้องการความรัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy วาไรตี้ยานยนต์ของคนทันสมัย รายการที่รถกับคนจะรวมเป็นหนึ่ง ทุกวันพุธ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel กับเราสองคนเติ้ลตักครับ โดยเราจะมาเริ่ม preview กันเลยนะครับท่านผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยช่วงจับชีพจรมีอะไรครับคุณตั๊ก
สำหรับจับชีพจรวันนี้นะคะ เราจะเสนอรถบ้านค่ะและถ้าหากคุณผู้ชมนะโทรเข้ามาสิบสายแรกวันนี้นะคะ ก็จะได้รับหม้อหุงข้าวไปเลยค่ะ
มันไม่ใช่ป่ะ
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
จะทำเสียงหลอกไหมฉันก็เคลิ้มนึกว่าเราอยู่ในรายการกำลังจะขายสินค้าอะไรกันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเห็นคุณพูดถึงเรื่องรถบ้านเหรอครับ
อืม ใช่ค่ะ
จับชีพจรทั้งทีเนี่ยเอารถบ้านมานำเสนอเนี่ยมันไม่ดูแบบว่าพื้นๆบ้านๆไปหน่อยเลยครับคุณตั๊ก
ระดับจับชีพจรแล้วก็ตักกี้แล้วเนี่ยนะคะ ไม่มีทางที่มันจะแบบบ้านๆแน่นอนค่ะ มันต้องผิดธรรมชาติแน่นอนอยู่แล้ว
เรียกว่าไม่ธรรมดาจะดีกว่าไหมครับ
เหรอ
คือผิดธรรมชาติเนี่ยมันน่าจะใช้กับบุคคลเช่นคุณคนเดียวไงแต่สำหรับเรื่องราวที่เป็นสาระดีๆเนี่ยเราใช้คำว่าไม่ธรรมดาน่าจะดีกว่านะครับ
อื ม โอเคก็ได้
เนาะส่วนในช่วงเปิดอกวันนี้มีอะไรมีอะไรไม่ธรรมดาไหมเปิดอก
เข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิด สำหรับเปิดออกนะคะวันนี้เราจะเป็นเรื่องของเบาะนั่งนุ่มๆนะคะ เราไปนั่งชิลๆสบายๆกันค่ะกับ Grand Auto Accessory ค่ะ
ครับผมส่วนในช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ นะครับวันนี้ผมมีคันนี้มานำเสนอครับ
ส่วน X-ray วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการฉุดดึงแล้วก็ลากกันค่ะ
เออจริงๆว่ากันตามตรงเนี่ยตามหลักวัฒนธรรมไทยเนี่ยนะครับคุณตั๊ก
อืมทำไม
คุณไม่สามารถไปแบบฉุดคร่าลูกใครมาได้ง่ายๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณต้องไปขอพ่อขอแม่เขาก่อน
รู้ก็เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้วนะ ก็เข้าตรงต่อสวัสดีของเขาดีๆ
อ๋อขอค่อยดีแล้วใช่ไหมครับผมพอใจครับ
เออพอใจยัง ไม่ใช่
เอ้าเหรอ
ที่บอกว่าไปฉุดดึงแล้วก็ลากไงดิฉันหมายถึงวินส์ค่ะ
อ๋อเรื่องวินซ์เองวันนี้เอ็กซเรย์เรื่องวินส์
อืม หก
โอเคครับงั้นในช่วงกายวิภาคนะครับวันนี้คุณขวัญจะพาเราไปลองรถคันนี้ครับ และกลับมาปิดท้ายนะครับกับช่วงคอหอยลูกกระเดือกที่ทั้งสองท่านเนี่ยก็เตรียมข่าวดีๆในแวดวงยานยนต์มาอัปเดตให้เราทราบกันเราจะได้ไม่ตกยุคตกเทรนด์กันอีกเช่นเคยครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่ามีทั้งข่าวในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมช่วงนี้พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ